สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนด้วยและแน่นอนเราอยู่กับ Mellow POP Showtime แล้ววันนี้อยู่กับแมนสรวงค่ะ ซึ่งคุณรู้ไหมว่าตอนนี้คนดูในไลฟ์เยอะมาก
เท่าไหร่
เพราะว่าตอนนี้คือทะลุมาเป็นแบบหลักร้อยแล้วใช่ไหม200 กว่าแล้ว ซึ่งเอาจริงๆ คือถือว่าเยอะมากสำหรับแบบของ MellowPOP Showtime ในช่วงนี้อะไรนะ
200 กว่าล้านคน
ยังพูดไปเรื่อยเหมือนเดิมเลยพี่ชายดิฉัน
เอาพี่ต๋องออกไปหน่อย
พี่ชายดิฉันยังพูดไปเรื่อยเหมือนเดิมเลย
ไม่เราต้องตื่นก่อนวันนี้
ใช่เราต้องตื่นก่อนเพราะวันนี้เราอยู่กับแมนสรวงและเดี๋ยวใกล้ที่จะได้ดูกันแล้วเพราะใครที่แบบว่าพรุ่งนี้ได้ดูกันแล้ว
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนอื่นให้ทุกคนแนะนำตัวแล้วก็สวัสดีทักทายชาว MellowPOP กันนิดนึงนะคะ
คนนี้ก่อนเลย
เริ่มที่คนนี้ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับกล้องไหนครับ1 2 3 4 5 1โอเค ผมต๋องธนายุทธนะครับผมรับบทเป็นอาหง
สวัสดีครับ ผมบาสอโศพัฒน์รับบทเป็นว่านครับ มันมีไมค์มันมี
ไม่หลอก
ถูกแล้วไม่ใช่ไม่หลอกไม่มีเสียงจริงแต่เสียงเข้าไลฟ์ไง
โอเคครับเอามาเอาผมบาสอโศพัฒน์
โอเคอ่ะ1 2 3
ผมบาสอโศพัฒน์รับบทเป็นว่านครับ
เอ๊ ไอวานไอวานในเรื่องไอวาน
ไอวาน
ครับ สวัสดี
นี่ก่อน
สวัสดีครับ ผมอาโป ณัฐวินครับ รับบทเป็นเขมครับ
เย้
สวัสดีค่ะ เห็นช่างแต่งหน้าทำ
เห็นมันน่ารักดี
สวัสดีค่ะ MilePhakphum ครับ รับบทเป็นฉัตรในแมนสรวงค่ะ
แน่นอนโปรเจกต์แมนสรวงหลายๆคนก็ติดตามเนาะรวมถึงคนที่อยู่ในไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยเหล่าบรรดาแฟนคลับของพวกคุณทั้งหลายนะ แน่นอนนะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมส่งดาวกันเข้ามาได้เป็นกำลังใจพวกเรานะครับและแน่นอนวันนี้อยู่กับทั้ง 4 คนซึ่งเป็นนักแสดงนำของเรื่องนี้แมนสรวง
ครับ
พรุ่งนี้จะได้ดูกันแล้วสำหรับแฟนคลับ เห็นบอกว่ามีการเหมาโรงกันบ้างแล้วด้วย
ไม่ คือต้องบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าแบบจะโฟกัสแค่แฟนคลับ
เข้าใจ
เราโฟกัสแบบ
ทุกคน
ทุกคนเลยทุกคนที่เป็นคนไทยเพราะหนังเรื่องนี้จะปลุกความเป็นไทยในตัวคนออกมา
ถูกต้อง เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้จะทำให้กระแสความนิยมของวัฒนธรรมไทย รวมถึงการแต่งชุดไทยเนี่ยกลับมา booming อีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างกับการที่แบบหลาย ๆ คนบอกว่านี่คือ product อีกหนึ่ง product ของคนไทยที่ภูมิใจที่จะนำเสนอให้กับทั่วโลก
ภูมิใจ
ภูมิใจ
ทุกคนภูมิใจมั่นใจมาก
อืม
ค่ะ
ๆโดยเฉพาะคนที่แบบต้องแบบลงไปคลุกคลีกับ
ค่ะ
วัฒนธรรมไทยที่มันเป็นรากเหง้าของเราจริงๆอะอย่างการรำของอโป
ใช่
อย่างการเล่นเครื่องหนังของไม้หรือการรำของบาสด้วยอะ
อืม
เราคิดว่าทุกคนที่ได้เข้าไปจับไปเจอไป อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
มันความสุขมันก็ภูมิใจแล้วก็ไทยมันไม่ได้มีแค่แบบคำว่าไทยอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่ว่าอุ้ยความเป็นไทยอย่างนั้นนะความไทยเมืองไทยมันเป็นเมืองที่แบบมันมีความหลากหลายสูงมาก
มีหลากหลาย ใช่
คุณจะได้เจอความหลากหลายเยอะมากที่อยู่ในแมนสรวง
ซึ่ง ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าโบเชื่อว่าความไทยเนี่ยมันอยู่ในใจของทุกคน
ใช่
แต่ว่าเราจะมีมุมมองกับเขาแบบไหน
อืม
อย่างเรื่องแมนสรวงอ่ะเราก็ พูดถึงความเป็นไทยในแบบที่เราเชื่อ
อืม
เอาแบบที่แบบเฮ้ยเขาเชื่อว่ามีกันมานาน แล้วเราก็หยิบออกมาแล้วเล่าในแบบเรา
เป็นการเหมือนนำเสนอเป็นการ represent ว่าเอ้ยเนี่ยคือในมุมมองของเราว่าความเป็นไทยเป็นอย่างนี้
ใช่
นำเสนอให้ทั่วโลกได้ดูกัน
แล้วมัน based on ไปรอ3แต่ว่าเราใส่จินตนาการของ art designer แล้วก็ production ต่างๆเข้าไป
เข้าไป
เพื่อง่ายๆเลยเพิ่มความสวยงาม
ใช่
เพราะมันก็คงไม่ได้แบบไทยจ๋าแบบจับต้องไม่ได้ขนาดนั้นเพราะต้องบอกว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าอะไรก็ตามที่บางทีมันแบบเป็นขนบธรรมเนียมหรือว่าเป็นแบบการย้อนยุคจ๋าๆเลยเนี่ยบางทีเราเองในคนปัจจุบันอาจจะไม่ get สิ่งนั้นก็ได้นะนึกออกไหมภาษาเอ่ยการแต่งกายเอ่ยเราอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแมนสวงมันคือการเอามาตีแผ่เอามานำเสนอรูปแบบของแมนสวงเอง
ใช่คือตั้งใจนะตั้งใจเราเห็น feedback บางคนที่ไปดูกาล่ามาแล้วอันนี้ไม่ได้ spoil เนาะมันยังไม่ไทยเกินไป คือจริงๆเราตั้งใจเราทำ research มาแล้วเราเอาต้นแบบเอาความเป็นจริงมาใช้แต่เราก็มีการพัฒนาจากจินตนาการด้วยแล้วพยายามทำให้มันเข้าถึงได้ย่อยง่ายคนรุ่นใหม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามให้แบบเอ้ยภาษาก็ตามหรือว่าอะไรก็ตาม
ให้มันย่อยง่ายขึ้นแหละ
แต่ถ้าถามว่าบางคนอาจไม่รู้จักว่าแมนสวงคืออะไรแมนสวงมันคือสถานที่บันเทิงแห่งหนึ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ในปลายร3
มันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงเพราะในยุคนั้นคือเรื่องชั้นวรรณะการที่คนอยู่ชั้นล่างจะขึ้นไปข้างบนมันยาก
มาก
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะ
เดินขึ้นบันไดหลายขั้นเกิน
ดังนั้นมันเลยมีตัวละครเข็มขึ้นมาซึ่งเข็มคือไพร่ที่เขารักการลำเขาเลยใช้การลำเนี้ยในการไต่เต้าเรื่องชนชั้นทางสังคม
เข้าใจ
แล้วเสร็จปั๊บเขาก็เลยได้เข้าไปในแมนสวงใช่ไหมแล้วซึ่งในแมนสวงเนี่ยมันจะมีหลากหลายวัฒนธรรมไทยจีนหรือนู่นนี่นั่นมันรวมมาผสมรวมกันอยู่แล้วเนี้ยถ้าณยุคนั้นมีหลากหลายวัฒนธรรมรวมกัน
มันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไง
มันก็จะต้องไปหาคำตอบในแมนสวง
แล้วในนั้นมันก็จะมีเรื่องสืบสวนสอบสวนที่ย้อนยุคเข้าไป
ค่ะพูดถึงสืบสวนสอบสวนแน่นอนนะหลายคนก็ถามว่าจริงๆแล้วแมนสวงเนี่ยได้ยินมาสักพักและเห็น trailer เห็น teaser ทุกอย่างมาแล้วทุกคนค่อนข้างว้าวกับมัน แต่ทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันคือเขาเรียกว่าถ้าเป็นชองมันคือสืบสวนสอบสวน
ครับ
ตอนแรกเลยที่ได้รู้ว่า แมนสวงเราจะทำ Be On Cloud เนี่ยค่ายเราเองต้นสังกัดเนี่ยจะทำภาพยนตร์เรื่องนี้แมนสวง ได้มีการรู้บทย่อได้มีการรู้เรื่องราวคร่าวๆแล้วเราคือสี่นักแสดงที่เขาเลือกมาเล่นรู้สึกไงบ้าง
โอ้จริงๆมันต้องบอกว่ามันเป็นการ develop จากแค่รู้ว่าจะทำหนัง period ก่อน
ใช่
แล้วค่อย clarify ไปว่าคนนี้ลำนะคนนี้เดี๋ยวมีการตีเครื่องหนังนะอะไรเงี้ยแล้วบทถูกพัฒนาไปเรื่อยๆเรายังไม่รู้ว่าใครเล่นอะไรยังไง exactly บ้างใช่ครับก็โชคดีที่ทีมเราให้โอกาสว่าเราได้คุยกับตัวพี่บัวครูบัวที่เขียนบทเนี่ยมาตลอดก็มีการ develop มาตลอดที่แรกก็ไม่ใช่สืบสวนสอบสวน 100% อย่างนี้
ตอนแรกบทไม่ได้เป็นงี้
ใช่ครับแล้วก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆว่า ตรงเนี้ยน่าจะเหมาะเจาะกับทุกอย่างแล้วแหละ ดูง่ายย่อยง่ายมีความสุข
แสดงว่าจริงๆแล้วทีมเขียนบทก็คือศึกษาจากตัว cast ด้วย
ศึกษาทั้ง cast และประวัติศาสตร์
Oh my god
แล้วก็ศึกษาทางด้านศิลปวัฒนธรรมไทยในยุคนั้นแล้วเอามารวมกัน
แล้วกลายเป็นแมนสรวง
ใช่
เมื่อกี้พูดออกมาว่ามีการตีเครื่องหนังมีการรำนั่นนู่นนี่แล้วก็แน่นอนว่าหลายๆคนเห็น character ตัวละครของแต่ละทั้ง4คนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตอนที่เราดูคินพอร์ช
ใช่คนละเรื่องเลย
อย่างอาโปเองนี่ก็เรียกได้ว่าแบบมีการเวิร์กช็อปไร่รำกันแบบว่าโอ้โหข้ามเดือนกันเลยทีเดียว
คุณดูแล้วเนี่ยคุณ
ดูแล้ว
แบบ spoil ความรู้สึกนิดนึง
เอาจริงๆคือเนี่ยทุกคนเนี่ยคือไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะว่าวันก่อนไปเขาเรียกว่ารีวิวลงใน TikTok แล้วก็บอกทุกคนว่าเฮ้ยอยากเข้ามาดูนะถ้าไม่อยากฟัง spoil เพราะเราเนี่ยเป็นคนรีวิวปุ๊บเราจะพูดพูดพูดแล้วบางทีเราเผลอรู้ spoil ไปบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าถ้าวันนี้ให้พูดแค่ความรู้สึกแบบไม่ spoil เลยนะประทับใจ ประทับใจและตกใจตกใจกันหรือปะตกใจกับการเปลี่ยนแปลงของน้องตกใจกับการเปลี่ยนแปลงของพี่ตกใจกับการเปลี่ยนแปลงของเนี่ยของทุกๆคนที่เราเห็นมาตั้งแต่วันแรกที่ก่อนที่จะสตาร์ทคินพอร์ชออกมาจนมาถึงวันนี้ที่มาเล่นแมนสรวงเฮ้ยมันตกใจจริงๆอย่างพี่ต๋องเนี้ยรู้จักกันมานานมากไม่คิดว่าพี่ต๋องจะกลายเป็นตัวละครอาหงได้แบบเนียนกริบขนาดนั้นอาโปเหมือนกันอาโปไม่ใช่แค่แสดงแต่อาโปเปลี่ยนแปลงทั้งกายภาพทั้ง inner ทั้งทุกอย่างทั้งวิธีการใช้ชีวิตวิธีการเดินแม้กระทั่งวิธีการนั่งยังไม่ใช่อาโปเลยอะในเรื่องอะมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบประทับใจ
คือลดน้ำหนักไม่ใช่แค่โปนะที่ลดไปเยอะนี่ก็ต้องลด
ใช่พี่มายเองก็เหมือนกัน
อันนี้ใส่เพิ่มเอาจริงๆแล้วผม
อันนี้ใส่เพิ่ม
ใช่เพิ่มด้วยคือ
ลดกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่ม
ของพี่มายนี่อึ้งมากตรงไหนรู้ปะเขานิ่ง ในเรื่องตัวละครคือนิ่งมาก
ใช่ใช่ใช่
ทั้งนั้นจริงๆแล้วพี่กูเองเนี่ยกูรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงนึกออกปะว่าพี่มายจริงๆแล้วเป็นยังไงแต่พอไปดูในเรื่องไม่ใช่พี่มายอ่ะ
ตัวจริงเป็นไง
ตัวจริงน่ารักน่ารัก
ในหลัง
น่ารักขี้แกล้ง
แล้วมีความเห็นกับตัวละครยังไงในแบบที่ไม่ spoil
โอ้โหจริงๆต้องบอกว่าเปิดฉากมาเราชอบตัวละครนี้มากอุ้ยเนี่ย spoil แล้วเห็นปะ spoil แล้ว
อีกแล้ว ผมสั่งว่าเงียบตั้งแต่
คือจะบอกว่าเปิดเรื่องมาเราชอบตัวละครตัวนี้มากเพราะว่าเขามีความน่าเอ็นดูเป็นตัวละครที่น่าเอ็นดูน่าสงสาร
เขาทำอะไรบ้างในเรื่องนี้คนเนี้ย
ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ
เอางี้เราคิดว่า
เดี๋ยวตอนนี้เมโลจะโดนฟ้องละ
เราคิดว่าคนไทยที่ไปดูเนี่ย เขาจะเข้าใจและเข้าถึงในหนังเรื่องนี้ไหมสมมติเขาไม่รู้ข้อมูลประวัติศาสตร์ใดทั้งสิ้น
โหสำหรับเจมหมอเจมรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยมันไม่ต้องใช้ความเข้าใจอะไรเลย มันแค่เอาตัวเองไปนั่งตรงนั้นเราดูอ่ะมันง่ายมากทุกคนมันไม่ต้องมีใครมานั่งคิดว่าอุ๊ยกูจะแบบไม่อินกับขนบธรรมเนียมจะไม่เข้าใจมันง่ายมากมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นเนาะไอ้ที่ลึกก็คือการแสดงไอ้ที่ลึกก็คือพล็อตคือเรื่องราวแต่ในเรื่องของขนบธรรมเนียม culture ต่างๆบอกเลยไม่ได้ลึกแต่ต้องง่าย
แล้วคุณรู้เลยไหมว่าตอนเนี้ยทางหนัง
แล้วสังเกตไหม
ตอนนี้ผม
คนสัมภาษณ์
รู้สึกว่าคนนี้คือพิธีกร
อันนี้พูดรายการ
ไม่มันเป็นการนั่งคุยกันรายการเรามันเป็นการคุยกันอยู่แล้ว
เพราะว่าคือพอเราพูดเรื่องแมนสรวงมาพูดเรื่องการประสบการณ์การเข้าไปดู ความน่าสนใจตอนนี้แมนสรวงเนี่ยสร้างปรากฏการณ์เกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยเนี่ย ได้เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงให้ติดตาม2
นั่นก็คือ
ทุ่มวันนี้ที่
เฮ้ย
Be On Cloud หรือแมนสรวง
ครับ
ว้าวมาก
คือแบบเอาจริงๆป่ะทุกวันนี้นะแค่การไปงานอีเวนต์เปิดตัวรอบกาล่าเขาอะนี่ก็ว้าวแล้วนะวันนี้จะมีอะไรให้ว้าวอีกเหรอ
มี
2 ทุ่มเราติดตามใช่ไหม
มี
เอาจริงๆวันนั้นอะว้าวมากเพราะว่าเนี่ยก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งจะใส่ชุดไทยไปเดินพารากอนนึกออกปะ
ครับผม
แล้วตอนแรกก็ใส่แบบโอ๊ยยังไงดีวะ
เขินเขิน
ไม่แล้วแฟนคลับก็ใส่มาเยอะมาก
เขิน
ใช่
เปิดประตูเท่านั้นแหละอ๋อกลมกลืนเลยกู
เพื่อนเต็มเลย
ตอนแรกเขินมากเขินแบบอุ้ยข้างล่างมองกันเต็มเลยชาวต่างชาติหูวาหูวาเพราะชุดเราเต็มไง
เออเออ
สบงสบายสร้อยเส้ยมาเต็มใช่ไหม
แล้วพอขึ้นไป
เข้าประตูห้างเท่านั้นแหละอ๋อ
โอเค
โอเค โอเคกลมกลืน
แล้ว รู้ไหมว่าอันนั้นคือความรู้สึกเวลาที่คนได้เข้าไปดูแมนสรวง
ใช่ไหม
เออ
เออ
แล้วรู้ไหมว่าทุกวันนี้หลายคนรอใส่ชุดไทยวันที่24นะ
อ่า
ไม่ได้แค่ว่างานกาล่านะเขาจะใส่ชุดไทยไปดูกันจริงๆนะ
แล้วพี่มั่นใจว่าหลังจากวันที่24อ่ะมันจะไม่ใช่แค่ชุดไทยละ
อืม
อุ้ย
อ่า
มัน อุ้ยเพราะว่าอย่าเห็นไหม
อืม
ให้น้องบัสเล่าว่าคือเราไป collab กับแมนสรวงเอ้ยคือเราไป collab กับทรง
เออกับทรงวาด
ทรงวาด
วาด ถนนทรงวาดด้วย
ใช่เพราะว่ามีเหมือนกับเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแกลเลอรี่
ใช่
ครับ
สามารถไปดูได้ตอนนี้
ไม่ใช่แค่แกลเลอรี่นะมีอย่างหลายๆอย่างเป็นแมนสรวงเอ็กซ์วาดมีอะไรบ้างน้องบาส
ใช่โอ้ยมีทุกอย่างเลยครับเราสามารถไปตามรอยแล้วต้องบอกว่าทรงวาดเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงแมนสรวงมาก
อ่
ค่ะ
คือเราแบบ
า
research มาแล้วว่าแบบมันคล้ายคลึงแล้วก็ ต้องบอกว่าแมนสรวงอ่ะเรา research มาว่ามันอยู่ประจวบเหมาะแถวๆนั้นพอดี
อืม อืม
แล้วก็
มันจะมีอาหารมีเครื่องดื่ม
เราดี ใช่เราดีใจมากที่ทำให้แบบเศรษฐกิจในแถวนั้นนะมันแบบมันเฟื่องฟูขึ้นมาแบบแฟนคลับไปแล้วก็แบบไปตามรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งไม่ใช่แค่แบบเขาเรียกว่าแฟนคนไทยแต่เป็นรวมถึง inter fan ด้วย
ใช
ใช่
ใช่
นั่นคือจุด
่
ใช่
มุ่งหมายจุดตั้งใจเลย
อืม
ที่แบบเข้ามาตามรอยกันเนาะ
อืม
อืม
เราอาจจะ
นี่เขา
เขาบอกว่าอาโป
อยากทำคำถามใหม่แล้ว
ไม่ต้องฉีกกัน อาโปเรียนราม
เรียวมากเลย
ให้ถามถึงเรื่องอาโปเรียนรามเขาอย่างนี้เพราะนี่จริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามเลยก็คือเรื่องของการเวิร์กช็อป
ครับ เออ อืม
เพราะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าอย่างอาโปกับบาสเองเนี่ยต้องเรียนรำหนักมากส่วนพี่ไมค์เองต้องเรียน
ครับ
แต่ผมเครื่อง
ตะโพน
เครื่องหนัง
หนังเครื่องหนัง
ซึ่งตะโพนตียากมากนะจริงๆแล้วอ่ะ
ยากมาก
<laughs> ครับ
ยากมาก
แต่เจมเขาเรียกว่าอะไรคุ้นชินเพราะว่าเราเติบโตมากับวัฒนธรรมไง
อ่า
ใช่
เราเป็นแบบมโนรานึกออกปะ
อ่
อืม
เราจะเอ้ยตะโพนมันก็แต่พอมาเห็นพี่ไมค์ตีเราแบบ
า
อืม
ว้าวมาก
ขอบคุณ
อืม
ใครจะไปคิดว่าพี่ไมค์ที่แบบนึกออกปะ
ครับ โซโล่โซโล่
ร็อกขนาดนั้นน่ะแล้วจะมาแบบ ตึงตะตึงอ่ะเข้าใจปะ
ใช่ใช่ใช่
จริงโคน
เป็นไงพี่ไมค์ยากไหมฮะสำหรับการเรียนตะโพนเรียนเครื่องหนัง
จริงๆคือตามตรงไม่ได้ยากมากแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เราต้องผ่านไอ้ความเจ็บปวดรวดร้าวของมือ
อืม
ของนิ้วมือ
อืม
จนข้ามไปแล้วมันก็จะชิลขึ้นไอ้ช่วงจังหวะนั้นจะนานนิดหนึ่ง
ของมือ ค่ะ
มือแตก
ช่วงแรก
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าใครมาไฮทัชหรืออะไรก็ตามถ้าเห็นว่ามือด้านอย่าว่ากันนะ
อืม
ๆได้
เพราะว่าเราผ่านการตีตะโพนมาอย่างหนัก
เออ
ครับ
อืม
หน่วง
ผมครับถ้าจับหน้าก็เอาหน้าไปซ้อมด้วยครับจริงๆ
เอ้ยเพราะว่าหน้าอะไร
เออ
เล่นตัวเองเล่นตัวเองไม่เป็นไรเล่นตัวเองไม่เป็นไรไม่มีใครว่าเล่นตัวเอง
เล่นตัวเองเล่นตัวเอง เดี๋ยวเก็บความจำก่อนหรือที่ผ่านมากูตีตะโพนมาตลอด
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีทั้งตะโพนและ
แต่เดี๋ยว
เครื่องหนังอื่นๆ
เครื่องหนัง
อืม
อืม
ค่ะ
อื่นๆซึ่งบอกว่าดนตรีไทยจริงๆสนุก
อืม
ถ้าใครแบบอยากลังเลได้ยินอยู่ลังเลจะส่งลูกไปเรียนหรือตัวลูกเองตอนนี้อยากเรียน ลองเรียนดูมันน่าสนใจมากครับดนตรีไทย
นี่เห็นไหมพอได้แบบว่าเรียกว่าได้ถ่ายทำได้เข้ามาอินเข้ามาเล่นในเรื่องแมนสรวงเนี่ยนอกจากแบบว่าได้นำเสนอไปแล้วตัวเองก็ยังติดความเป็นแบบเอ้ยเห็นคุณค่าความเป็นไทยมากขึ้นอีกด้วยอะไรอย่างนี้เนาะมาถึงอโปเรียนรำเห็นบอกว่าเรียนหนักหน่วงมากกับบาสใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงขนาดว่าแบบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยของพี่บาสใช่ปะตอนนั้นที่แบบกล้ามเนื้ออะไรต่อมีอะไรอ่ะ
อ๋อใช่คือต้องบอกว่าของพี่โปอ่ะเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องข้อเพราะว่าบาสจะมีปัญหาเรื่องข้อเพราะว่าบาสอ่ะเล่นฟิตเนส
ค่ะ
แล้วทีนี้การเล่นฟิตเนสอ่ะ
มันติดกล้าม
มันไม่พี่
มันต้องล็อกนั่นแหละมันติดกล้าม
คือ
ปัญหาคือกล้าม
ปัญหาคือกล้าม
อ่ะคุณบอกงี้ว่าเล่นฟิตเนสมันต้องล็อกข้อทีนี้ต้องบอกว่าการรำอ่ะคือเขาจะดัดมืออย่างนี้ใช่ไหม
มันสวนทาง
แล้วเขาบอกว่า ครูบอกมานะบอกว่าบางคนอ่ะมือก็ไม่ได้อ่อนแต่ว่าเขาใช้การหักข้อช่วย
ใช่หักข้อมือ
อะไรนี่บาสเล่นฟิตเนสมันต้องล็อกข้อ
สวนทางกัน
ใช่แล้วพอมาลำหักยังไงนะ
มันหักไม่ไปแล้ว
ใช่เพราะว่าเราชินกับการล็อกข้อมาตลอด
แล้วพอน้องบาสเขาตั้งวงไง ทำไมวงมันแปลกๆ
ออกเพราะว่ามันชี้ไปนู่น
ไม่ใช่เขาติดกล้าม
อ๋อ เข้าใจได้เขาเป็นมนุษย์กล้ามไงเข้าใจไหม
สุดท้ายแล้วมันก็เหมาะกับบทเขาอยู่แล้วนะ
ใช่
เฮ้ยบอยเนี่ย
ไม่
ที่เราจะจับผิดกันตลอดเวลาไม่ได้นะใครพูดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
คือมันเจ๋งที่เราเป็นตัวกลางในการสื่อผ่านความเป็นไทยเนี้ยในศิลปะการรำไทยให้คนต่างชาติได้เห็นเพราะไอตอนที่ไปเรียนเนี่ยก็รู้สึกโอ้โหมันเหนื่อยแล้วมันยากมากเพราะเขาซ้อมมาตั้งแต่เด็กไงแล้วเราเพิ่งซ้อม
แล้วมันเกร็งไปทุกส่วนเลยนะร่างกายขาเขอเอวเอวสะโพก
อย่างเงี้ยคือทุกครั้งที่ซ้อมอ่ะ
ค่ะ
แล้วแบบสมมติแบบตัดมือแล้วมันเหนื่อยเพราะมันต้องเกร็งอย่างเงี้ยนานๆเสร็จปั๊บเราก็เหมือนแบบ ให้ความเชื่อตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องส่งผ่านอันเนี้ยให้คนต่างชาติให้คนไทยรุ่นหลังก็ได้เห็นเราก็เหมือนพอมีพลังขึ้นมาแล้วก็แบบก็กลับมาซ้อม
ต่อไปได้เคยเป็นปัญหาไหมรำอยู่แล้วมือชาไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าการรำนี่มันยากมากเลยนะ
มันเหมือนกันแบบการฝืนธรรมชาติการรำเพราะว่าด้วยขาด้วย inner ข้างในด้วยมือด้วยอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ยังตั้งวงได้อยู่ไหมฮะทั้งสองคน
ก็ยังได้
นิดหน่อย
แต่จะไม่ได้เท่าเหมือนในภาพยนตร์แล้วเพราะตอนภาพยนตร์ที่เอาตรงปะฉากแรกเลยที่เห็นอโปรำอ่ะฉันอึ้งมาก
สวยมาก
เพราะมือเธองอนมาก เหมือนแบบดัดในกะลาคนสมัยก่อนเขาจะกดลงไปในกะลานึกออกปะอโปเหมือนแบบมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอ่ะ
มันเล่นฉากที่อโปรำอ่ะ
คือสวยงามมาก
ตัวโลงจะแบบเราจะได้ react
นี่รอนานมากรอว่าเมื่อไหร่ว่าจะพี่หมายจะลุกขึ้นมาลำกับเขาบ้าง
เอาสักหน่อยไหม
หนัง
ก็เลยปะเอ๊ะอาหงมีไหมฉากเล่นงิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกไม่ลองดู
แน่นอนแล้วนั่นก็คือออกมาเป็นแมนสรวงทุกวันนี้ feedback ตอนนี้เป็นไงบ้างจากที่แบบว่า หลายๆคนมา
คือจริงๆก่อนไปที่ feedback อยากพูดเรื่องนึงก่อน
อะไร
คือเรารู้สึกว่าเอ้ยเราลืมพูดไปว่าจริงๆแล้วนอกจากความภูมิใจที่พวกเราได้แบบได้นำเสนอผลงานที่ดีแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้เกิดจากพวกเราคนเดียว
ใช่
มันเกิดจากทีมงานที่เขาแบบตั้งใจจริงๆที่เขาไม่ตั้งใจแค่แบบว่าเฮ้ยอยากทำหนังให้ได้เงินเยอะๆหรือทำหนังที่แบบเป็นที่นิยมแต่เขาอยากทำหนังที่เขาสามารถภูมิใจได้ว่าเฮ้ยนี่ผลงานของเขาอ่ะ ตากล้องก็ต้องภูมิใจว่านี่คือผลงานที่ฉันถ่ายทอดผู้กำกับก็ภูมิใจว่าฉันได้ถ่ายทอดสิ่งที่ดีที่สุดให้คนดูอะไร
เป็นเหมือนงาน craft อะครับ
จริงเพราะว่าหลายๆคนดูเสร็จปุ๊บออกมาบอกว่าเนี่ย cap ได้ไปตั้งโปรไฟล์ได้ทุกช็อตเลยหมายความว่า cap ช็อตไหนก็สวยช็อตนั้นก็สามารถเอาภาพไปใช้ได้เลย
ใช่และที่สำคัญที่สุดเลยคือเรารู้สึกว่าผมภูมิใจให้ทำงานกับทีมได้ให้ความสำคัญกับบุคลากรหรือแบบบุคคลน่ะคือเขาเซตเวลาการทำงานที่แบบ12ชั่วโมงแค่นั้นคือปัจจุบันในเมืองไทยหลายๆที่อ่ะมันแบบ18ชั่วโมง16ชั่วโมง
ทุกที่
เรา12อ่ะก็คือ12 6โมงเย็นเลิกก็ต้องเลิกถ่ายได้แค่นั้นเขา fix เวลาแล้วพยายามทำให้แบบรู้สึกว่า
เพราะไม่งั้นมันก็จะล้าเกินไปแล้วมันก็จะทำออกมาได้ไม่ดี
มีผลกับจินตนาการมีผลกับจินตนาการและการสร้างสรรค์เพราะจริงๆทีมเราเนี่ยปล่อยให้ทุกคนนะครับทีมเสื้อผ้าหน้าผมทุกคนเลยสามารถ insert ว่าเฮ้ยตรงนี้ดีกว่าไหมครับพี่อะไรเงี้ยสามารถเดินเข้าไปคุยกับผู้กำกับได้เลย
เหมือนทำงานแบบคุยกัน
ใช่แล้วเราฟังทุกคนอย่างเท่าเทียมอ่ะคือเรารู้สึกว่าแม้แต่การกินข้าวก็ตามนะสวัสดิการอาหารน้ำทุกฝ่ายคุณตำแหน่งไหนก็ตามอ่ะเท่าเทียมกัน
คือมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งคือเขาเอามาแปะแบบแปะกระดาษว่าอันนี้ตัวผู้กำกับอันนี้
ตัวนักแสดงอะไรซึ่งจริงๆ
ที่ตอนเดินมาหยิบแล้วโยนทิ้ง
เพราะจริงๆเอาจริงๆนะการเป็นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงไทยก็บอกอย่างนี้นะว่ากองอื่นๆก็เป็นอย่างนี้
ใช่
เนาะแต่ว่าคือกองนี้ก็อยากสร้าง standard ใหม่เนาะอย่างที่พี่ปอนเขาเคยพูดในหลายๆครั้ง
อยากให้มันจริงอยากให้ทุกอย่างมันแฟร์ๆกันนะไม่ต้องมี layer อะไรเยอะเพราะให้โฟกัสที่สิ่งที่ควรทำซะมากกว่าเพราะคือตัวงาน
ซึ่งแน่นอนว่าทีมงานแมนสรวงทั้งหมดทั้งมวลเราก็คือมีทัศนคติเดียวกันทำงานด้วยกัน
เพราะว่าคือทีมเราเชื่อว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราอยู่ในบ้านแล้วเราปฏิบัติกับคนในบ้านดีเวลาเราทำงานคนอื่นหรือออกไปข้างนอกอ่ะมันเขาจะทำตัวดีเช่นกัน
ทุกคนจะได้รับ feedback ที่ดีกลับไป
ใช่พี่ปอนก็บอกว่าแบบคือเราจะส่งงานที่มีความสุขให้คนดูอ่ะและมีความสุขได้อ่ะคนทำทุกคน
ต้องมีความสุขก่อน
มีความสุขก่อนเราก็จะเฮ้ยเราได้ยินแล้วรู้สึกว่าเราประทับใจกับแบบการพยายามทำตรงเนี้ยให้เป็นแบบนี้เพราะแล้วคนทำแล้วรู้สึกว่าโหทีมงานเขาตั้งใจขนาดนี้เขาลงทุนเยอะเขาใส่ passion เต็มที่แล้วคนเล่นอ่ะมันก็แบบฉันจะไม่มาแบบเฉยๆ
ฉันจะไม่มาจริงจังละจะมาอ่านบทหน้ากงหน้ากองเนี่ยไม่ได้นึกออกไหม
อันนั้นไม่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งนอกจาก4คนแล้วนอกจากทีมงานขอพูดถึงนักแสดงรุ่นใหญ่หน่อยเพราะต้องบอกว่าเรื่องนี้ความน่าสะพรึงของนักแสดงคือพอเข้าไปนั่งดูตรงนั้นแล้วรู้สึกคุ้มค่าบัตรมากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่เห็นผลงานพี่ๆมานานมาก
สายครูอาจารย์ทั้งนั้น
จริงสายแบบว่าโอ้โหเขาเรียกบรมครูอะนึกออกปะที่แบบว่าด้านการแสดงแล้วได้มาอยู่ในเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะได้ร่วมงานกับพี่ๆเหล่านั้น
คือแบบมันดีใจอ่ะคือแบบเราเคยดูแต่เขาเล่นละครเวทีแล้วเราแบบไม่ได้มีโอกาสไปเล่นกับเขาพอเรามีโอกาสได้เข้าฉากกับเขามันเหมือนแบบ โห เหมือนสิ่งที่เราฝันมาก่อนมันเป็นจริงใช่แล้วเราก็ได้เรียนรู้จากวิชาที่แบบ ที่มันเขาสะสมมานานแล้วมันแบบโอ้โหมันตื้นตันมากเลย
ในฐานะที่บาสดูเป็นน้องน้อยเนาะในเรื่องของแบบว่าการแบบเข้าวงการอะไรเงี้ยขอถามนิดนึงว่าตอนที่นั่งอยู่แบบมีโอกาสไหมได้นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์เห็นรุ่นพี่แสดงแล้วแบบ
เอาจริงๆ
รุ่นใหญ่แสดงปุ๊บแล้วแบบ
ผมแทบไม่ค่อยได้เดินไปหน้ามอนิเตอร์เลยเพราะว่าพอเราเข้าฉากเราก็จะอยู่กับตัวละครเราแล้วมันก็จะพอจบซีนนี้เราก็จะไปอีกซีนหนึ่งเลยก็จะแทบไม่ค่อยได้ไปจะน้อยน้อยมากๆ
ใช่แต่ว่าสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ในเรื่องของนักแสดงที่เจบอกคือว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเลือกเราได้คนนี้เลยนะ แต่ละบทกว่าจะได้มาเราเลือกมาหลายรอบมาก
ผ่านการแบบว่า
ทีมงาน
ผ่านการแบบเอามาวางเรียงกันแล้วยังไงให้มัน
ไม่เขาได้มาอ่านบท
ค่ะ
ได้มาดู character แล้วบางคนก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนหลายรอบมากอย่างเจ้าคุณวิเชียรเจ้าคุณบริสรแม่ครูคือทุกคนที่คุณได้เห็นใน trailer ต่างๆอ่ะ คือกว่าจะได้ตัวละครเนี้ยมันผ่านการ cast การดูตัวการดูความเหมาะสม
มาเยอะแยะมากมาย
คือเหมือนพยายามเลือกคนที่ถ่ายทอดจุดนั้นจังหวะนั้นได้ดีที่สุดนะครับไม่ได้เลือกที่อาจจะพี่เขามีคนรู้จักเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันก็เลยได้งานที่แบบถ้าเราไปดูจะเห็นว่าพี่ที่ทุกคนเขาเล่นดีมาก
จริงจริงค่ะอันนี้ confirm เลยต้องบอกว่าได้มีโอกาสรีวิวเรื่องนี้ลงไปแล้วเนาะในสื่อออนไลน์ของเจมเองเนี่ยเจมก็ได้บอกว่าถ้าเรื่องของ acting กับเรื่องของ cast นักแสดงสำหรับเจมนะมันเกินคาดมากๆแล้วมันก็ว้าวมากๆแล้วมันก็ไม่ได้ติดอะไรเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของ cast นักแสดงคือเต็ม10ให้10เลย ก็มีโอกาสได้บอกตรงนี้ไปแล้วนะฮะและแน่นอนว่า feedback ดีมากเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์กันนิดนึงนะตอนนี้คนดูเยอะมากนะทะลุไป500กว่าแล้วนะเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะ2 ทุ่มเอาอีกแล้วทำให้แบบทำให้เนี่ยรออีกแล้วนะฮะ อย่าถามเยอะนะโปเดี๋ยวพี่เขาหลุด spoil
โอเค
นะแล้วก็มีแบบว่าเข้ามาแบบชมการบอกว่าอุ้ยแบบในเรื่องคือแบบเขาเรียกว่าอะไรใน trailer คือดีมากรอติดตามรอดูเพราะมีหลายคนมากที่รอดูวันที่24
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้เราเชื่อว่าแบบหลายๆคนคงแบบ standby แล้ว
เจนไปดูอีกรอบไหม
อะไรนะ
ไปดูอีกรอบไหม
จะเป็นรอบที่3นะพี่
ไม่เมื่อวาน
รอบ3
เมื่อวาน SF หนังแล้วลุงก็ไปนะคะแต่เมื่อวานจากประสบการณ์ของการไปพารากอนวันแรกทำให้เรารู้ว่าเราควรไปแบบแอบๆแล้วเราเข้าโรงเลย
ไม่ตะโกนมาก
ไม่เสียเวลามากจะได้ไม่เสียเวลา
เมื่อวานดูไปแล้วคุยกับเนี่ยทุกคนคุยกันว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันดูรอบเดียวไม่ได้
ใช่มันต้องดูซ้ำ
เพราะมันเก็บไม่หมด
เราดูแล้วเราคุยว่าเฮ้ยเราหลุดจุดนี้ไปได้ไงวะ
จริง
มันเป็นความรู้สึกที่แบบดูครั้งแรกก็เรื่องหนึ่งพอดูอีกรอบหนึ่งก็แบบมันได้เก็บส่วนที่มันขาดไปอ่ะ
มีคนบอกว่าอยากเอามือมาปัดปอยหวานให้พี่ไมค์เหลือเกิน
ครับเอามาสิครับ
รู้สึกปอยหวานแน่แล้วก็บอกว่าบาสเก่งมากกล้ามเป็นอุปสรรคในการรามตลกตรงที่กล้ามอุปสรรคในการราม
เอ๊ะยังไงนะ
ไม่แต่น้องเขาทำได้ดี คือสิ่งหนึ่งที่น้องเขามีอ่ะแล้วมันอยู่ในหนังด้วยคือความตั้งใจของเขา คือต่อให้เขาจะประสบการณ์น้อยกว่าคนอื่นแต่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาด้อยคนอื่นเขารู้สึกว่าเขาต้องทำการบ้านมากคนอื่นมันเลยทำให้ในเรื่องเขาชายมาก
ด้วยความที่เรามีแบบท่านครูบาอาจารย์ศิลปินใหญ่ๆมาเยอะด้วยมันก็ทำให้เราแบบ เราจะมาเป็นตัวถ่วงไม่ได้อะ
ค่ะ
เราต้องทำการบ้านเอาคนอื่น
ค่ะ
แล้วยิ่งบทเราแบบเอ้ยไม่พูดดีกว่าเว้ยแม่งเอ้ย
ทุกคนหนัก
เดี๋ยวมัน นั่นแหละทุกคนคือเอาง่ายๆว่าทุกคนหนักหน่วงมากแหละพอเวลาพูดถึงปุ๊บมันก็แบบความรู้สึกเดิมๆที่มันผ่านการทำงานหนักหน่วงมามันก็จะกลับมาแล้วจะรู้สึกว่าแบบนั่งดูตัวเองก็จะภูมิใจอะ
ครับ
ถามนิดนึงสิเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงมาดูกันเยอะมากรอบกาล่า2รอบที่ผ่านมาทั้งที่เมเจอร์และที่ SF feedback เป็นไงบ้าง หลังบ้าน
ณตอนนี้คือทุกคนชมเรื่องงาน production ด้วย แล้วก็ความสวยงามความประณีตแล้วก็ทุกคนเซอร์ไพรส์ กับแบบเฮ้ยพวกคนมองภาพใน trailer อีกอย่างหนึ่งแต่ไปดูของจริงแล้วมันได้อีกรสหนึ่งซึ่งมันแบบค่อนข้างจะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
นี่คืออาจจะมีบางกลุ่มที่คิดว่าโอเค เข้าไปจะเจอเป็นหนังที่วาย นิยามง่ายๆคือวายใช่ไหมแต่จริงๆมันคือหนังที่เราพยายามทำให้เป็นงาน craft ที่ดีเรื่อง
ใช่
นึกออกไหมครับถ้าเข้าไปดูจะลืมจังหวะที่เราคิดก่อนเข้าไปเลยถ้าคนที่ expect ว่าเอ้ยจะเป็นวายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วปะวะ
คือ
ต่อ
และที่สำคัญคืออย่างนี้ คือบอกได้คุยกับหลายคนทั้งคนในวงการและนอกวงการ คือมีหลายคนพูดเหมือนกันคือ คนที่ชอบหนัง niche หนังเฉพาะหนังลึกๆเนี่ย
ครับ
ก็ดูแล้วไม่อึดอัดหรือคนที่ชอบหนัง mass มาดูก็ไม่อึดอัด
จริง
ผมว่ามันคือความเจ๋งของแมนสรวงที่คน niche หรือคน mass ก็ดู
ได้
ไม่รู้สึกว่าเอ้ยอึดอัดว่ะ
จริงจริงๆเราต้องบอกว่าเข้าไปดูก่อน อย่าเพิ่งตั้งคำถาม อย่าเพิ่งคิดไปก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งแบบว่าเขาเรียกว่าคาดหวังอะไร เราอยากให้ปล่อยจอยเข้าไปดูรับรองนะ คุณจะได้ดูหนังอย่างสนุกแน่นอน
คือโปว่ามันเจ๋งที่แบบ รำไทยอ่ะกับศิลปะไทยอ่ะคนจะติดภาพว่าเฮ้ยมันต้องอยู่ในหนังที่มันน่ากลัว
น่ากลัว
หรือว่าเป็นหนังตลก
หนังสงคราม หนังประวัติศาสตร์ หนังเครียด
ใช่ เพราะอย่างตอนนี้คือหนังเรื่องแมนสรวงที่ไปคานอ่ะไปเมืองคาน
ครับ
ชาวต่างชาติก็เข้ามาบอกเฮ้ยหนังไทยเขามีเล่าประวัติศาสตร์ในมุมนี้ด้วยหรอแล้วมันแบบสืบสวนสอบสวนแบบ period หรอเฮ้ยถ้าเกิดว่าแบบหนังฉายเมื่อไหร่แบบให้บอกเขานะเพราะว่าแบบมันน่าสนใจมากงั้นแปลว่าคนเริ่มสนใจศิลปวัฒนธรรมไทยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่ามีวิธีการคลายเครียดในกองถ่ายไหมเพราะเห็นบอกว่าในกองดูแบบจริงๆเขาดูทำงานกันไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะ
เรามีคุณหนิงอยู่
ใช่มันเป็นความหนักใน part การทำงานมากกว่าแต่มันคงไม่ใช่ part เครียดที่แบบว่าต้องไปกองไปถ่ายอะไรอย่างงี้
อันนี้
จริงๆมี
อันนี้มีคุณหนิงแต่พวกเราจะมีเครื่องนวด
มีแต่ว่ามีเครื่องนวดให้ได้ผ่อนคลายหน่อย
ไม่มันก็มีอย่างเงี้ยน้องแบบต้องแบบเวลาออกจากตัวละครไม่ได้หรือมันหนักจริงๆอะไรเราโชคดีที่เรามี acting coach ที่เขาบอกวิธีการ relaxation
ใช่
จริงๆต้องบอก acting coach ที่จำเป็นมากเลยนะเพราะการเข้าบทละครที่มันยากขนาดนี้เวลาจะเอาตัวเองออกมาบางทีมันมีอะไรติดอยู่ในใจเยอะติดอยู่ในความ
คือโชคดีที่คุณหนิงเป็นทั้งผู้กำกับและ acting coach คือนอกจากจะทำให้เข้าไปได้ง่ายแล้วเขายังทำให้ได้ถูกจังหวะถูกจุดที่ในมุม
มันควรจะเป็น
ใช่ครับแต่ว่าวิธีคลายเครียดมีวิธีอื่นด้วยก็แบบแกล้งน้องอ่ะเวลาเราไม่อยู่หน้ากล้องอ่ะ
เรามันสายนั้นอยู่แล้วไงเราอ่ะ
ใช่แต่ว่าบางทีเขาพวกนี้โดนด่านะแต่ผมเป็นคนแกล้งก็มี
อย่าเล่น
อย่าเล่นอย่าเล่นไม่ได้เล่นค่ะนั่งเฉยๆเขาแกล้งค่ะสามารถประท้วงได้ไหมนึกออกปะ
ไม่คือในกองมันจะมีแบบหมู่บ้านเล็ก ที่แบบเอาเป็นที่พักนักแสดงแล้วพวกเราก็จะคือมันถ่ายนานหลายเดือนไงเราก็จะเอาเครื่องนวดเอาเครื่องทำกาแฟ
ค่ะ ไปไว้ตรงนั้นเลย
ในนั้นเหมือนห้องอโรมาเลย
เข้าใจ
แบบมีกลิ่นกาแฟแบบอ๋อ
แล้วก็
ชิล
เราก็จะมีเครื่องทำกลิ่นแล้วก็จะมีเปิดเพลงน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย
เลิศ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 เป็นแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่า comfort zone
ใช่
คิดอะไรไม่ออกเข้าโซนนี้ไปก่อนเลย
ใช่ใช่
เนาะแต่ตรงๆนะ หลายคนก็ชมกันมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทุกคนเดี๋ยวฝากไปถึงกับเขาเรียกว่าคนดูที่รอดูวันพรุ่งนี้ดีกว่า ฝากติดตามเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดู อยากให้คนเปิดใจว่าแบบมันเป็นหนังที่มันดีมากจริงๆนะครับนี่
ไปดูมาแล้ว
นี่เป็นไง อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ เชื่อว่าทุกคนจะเข้าถึงวัฒนธรรมได้ง่ายขึ้น เข้าถึงการรำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ฝากทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน คือจริงๆอ่ะเวลาที่เราเห็นคนดูอ่ะแต่งชุดไทยไปดูหนังเรามีความสุขมากเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่บ่อยๆ ที่เราจะเห็นแบบโหแต่งชุดเต็มไปนั่งดูหนังคือมันดีใจมากแล้วเราดีใจที่ทำหนังเรื่องนี้แบบทำให้ทุกคนแบบ enjoy แล้วก็แบบเข้าไปดูด้วยความแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยฝากด้วยครับพรุ่งนี้อย่าลืม
ใช่เพราะต้องบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์มันต้องเกิดขึ้นในบ้านเราก่อน
ใช่
แล้วค่อยๆ
คนไทยต้องอินก่อนเนาะพอคนไทยอินปุ๊บเนี่ยต่างชาติเขาจะมาเอง
ใช่ถ้างั้นคืนนี้ตอน2 ทุ่ม
เฮ้ยนี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันมีเรื่องราวตื่นเต้นอะไร
เอาเป็นว่ารอติดตามเลยคืนนี้2 ทุ่มว่ามีอะไร
ที่ Be On Cloud หรือว่าแมนสรวง
ครับ
แย่มากแย่มากแย่มากที่ปล่อยให้ค้างคาอย่างนี้ เอาตรงๆป้าทุกคนตอนนี้คืออยากเลื่อนนาฬิกาได้แล้วให้ไป2 ทุ่มเลยแต่ว่านั้นก็รอติดตามนะว่าวันนี้2 ทุ่มมีอะไรแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้นะฮะเดินเข้าไปในโรงภาพยนตร์นะถึงแม้ว่าค่าบัตรเนี่ยจะถูกกว่าค่าชุดก็ตามเนาะบางคนเช่าชุด 1,500 เนาะค่าบัตร500ก็มีนะ
เสียหน้าไม่ได้ใช่ไหม
เสียหน้าไม่ได้นะแต่งชุดไทยไปดูกันนะสำหรับแมนสรวงฝากด้วยพรุ่งนี้นะคะทั่วประเทศค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสี่คนมากๆเลยพี่มายพี่โปพี่บาพี่ต๋องนะที่มาเยือน MellowPOP ของเรานะคะเป็นเกียรติเป็นศรีมากวันนี้ที่ได้สัมภาษณ์แมนสรวงนะดีใจมากๆเลยขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆกันต่อนะฮะและวันนี้แน่นอนค่ะฝากแมนสรวงด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ